คิงคองเป็นไร
ทอง
งอนงอนไม่ได้
งอน ป่ะ
ไม่ได้เจอกันหลายวันงอน
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าซะก่อนต้องเอาขนมแมวเลี้ยงง้อ แล้วไม่เอามาด้วยนะเอาว่าเอาว่าเอาว่า
งอนงอน
เร็วคอง
ไม่ออกมา ไม่ได้เจอกันหลายวัน
ไม่เจอกันยี่สิบกว่าวัน มาลูกมาเร็วมา
งอนงอน
เอามาหาแม่เร็วคอง
งอนงอน
เอาไปมามา
มีอยู่จริง
จับก็ไม่ได้นะจับแล้วก็ร้องนะ แบบเหมือนแบบยังมาแตะตัวอย่างนี้ด้วยนะ
เฮ้ยงอนงอน
นี่งอนโอ้ย ทำไมอ้วนอย่างเงี้ยลูกฮะ ทำกินเยอะเหรอ อ่ะ มาง้อง้อก่อน
งอน
ง้อคองก่อน ออกมาดิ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 อยากออกอยากกินก็ออกมาดิออกมาแล้วออกมาแล้วออกมา เร็วลูก ขึ้นข้างบนดีกว่ามั้งข้างบนข้างบนตอนนอนสบายกว่านะ
งอนงอน
หัวหดก็เหมือนเดิม มาเร็ว ง้อยากมากคองมานี่เร็ว เร็ว เร็ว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 
ฮ่าว่ะ
ออกมาออกมา มองหน้าเหวี่ยงนะดูหน้านี่ไม่ปกตินะหน้าเหวี่ยงนะหน้านี้
อืมหน้าเหวี่ยงมาก หน้าเหวี่ยงมาก
อันนี้คือหน้าเหวี่ยง
หน้าคองเหวี่ยงมาก
เหวี่ยงมากปกติไม่ใช่หน้าแบบนี้ เร็วลูกผู้หญิงเขาก็อยากกินขนมแมวเลียแล้วลูกมาออกมาเร็วอู้หิวหิวหิว ทำไงล่ะทีเนี้ยฮะ ออกมาหาแม่เร็ว โอ้ยตัวก็ใหญ่ใหญ่ มามา
ตัวแข็งแบบตัวแข็ง
ทำตัวแข็งอ่ะหนูออกมาหาแม่เร็ว เขาจะขึ้นยังไงเนี่ยอ่ะโวยวาย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็วขึ้นข้างบนเร็ว
เร็ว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 มา เร็วเร็วเร็วมา ทำยังไงถึง รู้แล้วรู้แล้วแปรงขนแปรงขน พี่คองชอบแปรงขน คองแปรงขนไหม มาเร็วมาเร็ว แปรงขนง้อง้อเอาไม่ง้อแล้วนะเอามา เร็วไม่ง้อแล้วเฮ้ยจะสำเร็จจะสำเร็จอยู่นะแปรงขนแต่ว่า เร็ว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 เอาแปรงขนแปรงขนนะ เร็วออกมาให้แม่ขนแปรงแล้วมาเร็ว เฮ้ยอย่าเล่นตัวเยอะได้ไหมหืมหืม มาออกมา มานี่มาฮะฮะฮะออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วมามา
เออ
อ่ะอ่ะแปรงขนแปรงขน เร็วอ่ะแปรงขนอ่ะแปรงขน มานี่มา อุ้ยอุ้ยทำไมของตัวใหญ่ขนาดเนี้ย เฮ้ย
นี่มันลิงแสมชัด
หนู ทำไมแม่ไม่เจอยี่สิบวัน โอ้โห ตัวใหญ่มาก
ๆนี่มันลิงแสมชัด
โอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่ตายแล้วลูกอู้เอาแม่ง้อแม่ง้อ แม่ง้อคงนะแปรงขนให้โอ้ย โอ้ยตายละไม่มีใครแปรงขนให้คองเลย โอ้โอ้ง้อง้อโอ้โห โอ้ชื่นใจ
มันตัวใหญ่วะ
ตัวใหญ่มาก เนาะทำไมตัวใหญ่อย่างเงี้ยลูก หนูแอบไปกินข้างบ้านมาปะเนี่ยหรือว่ากินอาหารหมดทุกชามพอดีอ้วนพอดี
ไม่ใช่ แมวอยู่ครบมันกินแมวไปตัวมั้ง
เฮ้ย คองหนูกินตัวเมียเข้าไปวะลูก โอ้แม่แม่เงางองอลูกงอหายงอนนะ หายงอนรักกัน รักกันนะ
รักกันละรักกันละไปขึ้นขึ้นไป
รักกันนะบ๊ายบาย
จิตลิศจะขึ้นไปแทนละ
จิริตอ่ะแม่แบ่งให้
เอ๊ะใครใครไปวะ ยาย่ากับโคลี่
เจงเช็คชื่อดิ